สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ติดตามข้างั้นเหรอ หลานเซียนหยูมองดูมันด้วยความสับสน ใช่ บรรพบุรุษของเราติดตามท่าน นกที่มีเชื้อสายแห่งความโกลาหลหยินหยางของเรา เป็นผลมาจากพลังหยินหยางที่วุ่นวายที่เหลืออยู่ตั้งแต่กำเนิดโลก และกำเนิดเป็นนกข้าเกิดจากรัศมีโบราณที่อสูรเทพทิ้งไว้ มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ติดตามท่านอีกครั้ง ขณะที่มันพูดมันก็พยักหน้าไปที่หลานเซียนหยูด้วยความเคารพ มันบอกให้เรียกมันว่านกหยินหยาง หลานเซียนหยูพูดกับถังหยูเก๋อที่อยู่ข้างๆเขา ถังหยูเก๋อค่อยๆแสดงความประหลาดใจ ในขณะที่เธอฟังเรื่องราวของมัน ถูกต้อง วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้า เป็นคุณลักษณะของธาตุทั้งห้า ธาตุทั้งห้าของยูนิคอร์น หยินและหยางและธาตุทั้งห้าประกอบกัน กล่าวง่ายๆคือสิ่งที่ข้ามีตอนนี้คือธาตุทั้งห้า ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สุด แต่จริงๆแล้วธาตุทั้งห้าสามารถแบ่งออกเป็นหยินและหยาง กล่าวอีกในหนึ่ง ธาตุไม้สามารถแบ่งออกเป็นธาตุไม้หยาง และธาตุไม้หยิน และอื่นๆด้วยสิ่งนี้ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้า น่าจะสามารถวิวัฒนาการเกิดขึ้นได้ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะมีการผจญภัยเช่นนี้ในครั้งนี้ หลานเซียนโหยมองไปที่เธอและยกนิ้วขึ้น ยินดีด้วย ถังหยูเก๋อกำลังกระโดดขึ้นขึ้นลงลง ตื่นเต้นในเวลานี้ เธอไม่ได้มีความสุขขนาดนี้มานานแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเธอมาที่ดาวเอลในครั้งนี้ ซึ่งเป็นที่ที่ผู้หญิงคนนั้นเติบโตขึ้นมา เธอก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อยมาโดยตลอดในเวลานี้ ด้วยการจำนกแห่งความโกลาหลหยินหยาง ความตื่นเต้นได้เข้ามาแทนที่ทุกสิ่ง เธอรู้สึกอย่างลึกซึ้งว่าช่างเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง ในการเข้าเรียนชั้นปีที่หนึ่ง ในขณะนี้เสียงกู่ฉินก็ดังขึ้น เสียงนั้นไม่คลุมเครือและไม่เป็นที่พอใจอีกต่อไป และไม่ใช่เพียงที่อ่อนโยนและเงียบสงบ แต่กลับเต็มไปด้วยความหลงใหลและสูงส่ง เสียงของกูฉินเหมือนกับเสียงประสานของนกฟีนิกซ์ทำให้ผู้คนรู้สึกมีความสุข นกฟีนิกซ์ร้องสู่ท้องฟ้า มันเป็นทักษะวิญญาณที่สามของหลานเหมิงฉิน ทักษะวิญญาณที่สามที่เธอไม่ค่อยได้ใช้ เมื่อได้ยินเสียงร้องอันดังของนกฟีนิกซ์ สัตว์วิญญาณบางตัวในท้องฟ้าก็ร่วงหล่นลงมาตามธรรมชาติ แต่ดวงตาของพวกมันก็มองไปในทิศทางของหลานเหมิงฉินด้วย นกฟีนิกซ์ร้องเพลงบนท้องฟ้า และนกนับร้อยตัวก็มองไปทางนกฟีนิกซ์ นี่คือบทเพลงแห่งท้องฟ้าต้องห้าม พร้อมกับเสียงนกฟีนิกซ์ร้อง ทำให้นกทุกตัวยอมจำนน เสียงร้องของฟีนิกซ์ยังช่วยกระตุ้นรัศมีของกูฉินฟีนิกซ์ ซึ่งช่วยเพิ่มพลังจิตของหลานเมืองฉินอย่างมาก ในขณะที่เล่นเพลงนี้หลานเมืองฉินมองขึ้นไปบนท้องฟ้า วงแหวนวิญญาณทั้งสี่วงของวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเธอ มีอายุหนึ่งหมื่นปี และแต่ละเพลงก็มาพร้อมกับความสามารถอันทรงพลัง ครอบครัวของเธอใช้เงินจำนวนมาก เพื่อซื้อจิตวิญญาณที่เหมือนนกฟีนิกซ์อายุหมื่นปีให้เธอ แต่จิตวิญญาณนี้ไม่มีจิตวิญญาณอะไรที่เป็นทรงพลังมากนัก ดังนั้น เธอจึงไม่พอใจกับทักษะวิญญาณที่ติดอยู่กับเธอมากนัก แต่ทว่าจิตวิญญาณประเภทฟีนิกซ์นั้นหายากจริงๆ แม้ว่าพวกมันจะเป็นมังกรที่แท้จริง แต่ก็ยังมีบางตัวอยู่ในบันทึก แต่ฟีนิกซ์ได้สูญพันธุ์ไปนานแล้ว ไม่ว่าพวกมันจะเป็นนกฟีนิกซ์ประเภทไหนก็ตาม แม้แต่ในหอจิตวิญญาณ จิตวิญญาณฟีนิกซ์ที่สร้างขึ้นเองก็ยังหายาก และเป็นการยากที่จะหาอีกดวงหนึ่งดังนั้น เธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้จิตวิญญาณดวงเดียว เพื่อเพิ่มทักษะวิญญาณทั้งสี่ให้กับตัวเธอเอง เมื่อเล่นทักษะวิญญาณที่สาม เธอแค่หวังว่าจะมีสัตว์วิญญาณประเภทนกที่ไม่สามารถถูกข่มขู่ด้วยเสียงเพลงทางอากาศของเธอ และยังสามารถบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ แม้ว่าจะไม่ใช่นกฟีนิกซ์ แต่ก็มีความสามารถที่จะเป็นจิตวิญญาณของเธอได้ แต่ทว่าตรงกันข้ามกับที่คาดไว้ ท้องฟ้าในเวลานี้ว่างเปล่า แม้แต่นกแห่งความโกลาหลหยินหยางตัวก่อนหน้านี้ ก็ยังลงมาอยู่ข้างๆถังอยู่เก๋อ มันมองไปทางร้านเมืองฉินอย่างเร่าร้อน แต่ไม่ได้แสดงอะไรเลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังอยู่เก๋อผู้มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ห้าธาตุนั้นเหมาะสมกับเขามากกว่า ร้านเมืองฉินค่อยๆแสดงความผิดหวัง เธอรู้มานานแล้วว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเธอ ที่จะหาจิตวิญญาณที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทที่หนึ่ง สตรีหิมะ หรือวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทที่สอง กูฉินฟีนิกซ์ ไม่มีน้ำแข็งหรือหิมะในป่าใหญ่แห่งนี้ดังนั้น สัตว์วิญญาณน้ำแข็งและหิมะจึงไม่มีอยู่จริง และไม่มีนกที่สามารถแข่งขันกับสายเลือดนกฟีนิกซ์ได้ แม้ว่าที่นี่จะมีสัตว์วิญญาณมากมาย แต่ก็ไม่มีสัตว์วิญญาณเหล่านั้นที่เหมาะกับเธอ แตกต่างจากการสูญเสียของหลานเมืองฉิน นักเรียนปีที่หนึ่งคนอื่นๆค่อยๆเริ่มค้นหาสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมกับพวกเขา ท้ายที่สุดมีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมากมายที่นี่ดังนั้น จึงหาได้ไม่ยาก ติงซูฮานกำลังกระโดดไปรอบๆสัตว์วิญญาณอย่างมีความสุขในเวลานี้ ด้วยความตื่นเต้นอย่างยิ่ง วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขานั้นพิเศษมากและหลานเซินโหยครั้งหนึ่งเคยใช้ความสามารถของเขา เมื่อเขาอยู่ในความท้าทายแบบก้าวกระโดด ในบรรดานักเรียนปีที่หนึ่งเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน หนึ่งในลักษณะของชั้นเรียนปีที่หนึ่งนี้ คือจริงๆแล้วมีวิญญาจารย์ประเภทควบคุมจำนวนมาก มากกว่าปีก่อนๆและติงซูฮาน ก็เป็นหนึ่งในนั้น วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาหากเรียกได้ว่าเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ทางโหราศาสตร์ที่แปลกประหลาดมาก ด้วยความช่วยเหลือจากพลังระหว่างดวงดาว ความสามารถจึงเกิดขึ้นดังนั้น เขาจึงต้องฝึกฝนในเวลากลางคืนและอาศัยพลังแห่งดวงดาว วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเก่งในการควบคุมทุกรูปแบบย้อนกลับไป ในระหว่างการสอบเขาใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ เพื่อควบคุมสภาพอากาศได้ในระดับหนึ่ง พลังของเขาสามารถปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้ และเมื่อนั้นเท่านั้นจึงจะได้รับประโยชน์มหาศาลเช่นนี้ ในเวลานี้สัตว์วิญญาณที่อยู่ตรงหน้าเขาดูแปลกๆเล็กน้อย มันเป็นสัตว์วิญญาณพิเศษที่มีผมสีดำทั่วตัว ซึ่งดูเหมือนหมาป่าและเสือดาวเล็กน้อย สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือ มีดาวห้าแฉกสีทองบนหน้าผาก ซึ่งมีขนสีทอง เมื่อเปรียบเทียบกับผมสีดำสนิททั่วตัวแล้ว สีทองของดาวห้าแฉกก็เปล่งประกายเจิดจ้า ให้ความรู้สึกที่คลุมเครือ ถึงความสูงส่งที่แปลกประหลาด สัตว์วิญญาณอื่นๆเกือบทั้งหมดที่อยู่รอบๆมัน จะรักษาระยะห่างจากมัน บางตัวถึงกับมองมันด้วยความรังเกียจเล็กน้อย ติงซูฮานกำลังสื่อสารกับมันอย่างตื่นเต้นในขณะนี้ในไม่ช้า สัตว์วิญญาณสีดำก็พยักหน้าให้กับมันดูเหมือนว่าจะยอมรับมัน ติงซูฮานมีความสุขมากและกอดคอมัน และไม่ยอมปล่อย สัตว์วิญญาณตัวนี้มีขนาดเล็กความยาวไม่ถึงสองเมตร และสูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร เมื่อวัดจากไหล่ในบรรดาสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมากมายถือว่าผอมเพรียวอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้น แต่คนอื่นๆส่วนใหญ่ยังพบสัตว์วิญญาณที่เหมาะกับพวกเขา ยกเว้นเพียงไม่กี่ตัวที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ของตัวเอง ค่อนข้างพิเศษ ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง มีนักเรียนปีที่หนึ่งเพียงสี่คนเท่านั้น ที่ไม่พบจิตวิญญาณที่เหมาะสม รวมถึงหลานเซียนโหย ชงเฉียนชิว หลานเมืองฉินและเจียหยู ครั้งหนึ่งเจียหยูเคยร่วมมือกับหลีฮาน ซึ่งเป็นเจ้าของวิญญาณยุทธการต่อสู้ทะเล พวกเขาหลอมรวมและผสมผสานสามเป็นหนึ่งเดียวในการต่อสู้ และภายหลังพวกเขาก็หลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ด้วยความช่วยเหลือของหลานเซียนโหย วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาคือการเรียกสัตว์ทะเล มีสัตว์วิญญาณบกทุกตัวที่นี่ และไม่มีใครเหมาะสมกับเขาจริงๆ ดังนั้น เมื่อเห็นว่ารีฮานได้เจอกับสัตว์วิญญาณธาตุน้ำที่เหมาะกับเขาแล้ว เขาก็กังวลมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ท้ายที่สุดแล้ว ที่นี่ไม่มีสัตว์วิญญาณประเภททะเลอีกแล้ว เมื่อเห็นว่านักเรียนทุกคนมีจิตใจดี และสัตว์วิญญาณตัวอื่นที่ไม่ได้รับการคัดเลือก ก็พยายามหานักเรียนที่เหมาะสมให้เลือกทันใดนั้นหลานเซียนโหยก็รู้สึกไม่มีความสุขเล็กน้อย เหตุผลที่เขาไม่มีความสุขก็ง่ายๆ ตั้งแต่ต้นไม่มีสัตว์วิญญาณตัวใดเข้ามาหาเขา เพื่อพยายามขอความเห็นชอบจากเขา แต่พวกมันทั้งหมดก็วิ่งหนีไปไกลๆ เป็นไปได้ไหมที่ความหล่อและสายเลือดที่ดีก็เป็นปัญหาเช่นกัน ตงเฉียนชิวยืนอยู่ข้างเขามองเขาเป็นครั้งคราว ด้วยสีหน้าแปลกๆ หลานเมืองฉิงทำหน้าบูดบึ้ง และเข้ามาหาทั้งสองคนด้วยความโกรธ เมื่อเห็นว่าหลานเซียนหยูไม่มีทางเลือก เขาก็ไม่มีปัญหา เขาแค่มองไปที่สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมากมาย ที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยท่าทางหดหู่ ในขณะนี้ความคิดของหลานเซียนโหยเกี่ยวกับมังกรหนามเข้ามาในใจของหลานเซียนโหย ฝ่าบาท ยกเว้นผู้ที่ไม่เหมาะสมจริงๆ สหายของท่าน ก็ได้รับเลือกคู่หูของพวกเขาแล้ว ท่านเห็นไหม หลานเซียนหยูรู้สึกรำคาญกล่าวว่า ทำไมสัตว์วิญญาณพวกนั้นจึงอยู่ห่างจากข้าล่ะ พวกเขาหลีกเลี่ยงข้าทำไม พวกเขาไม่กล้า มังกรหนามได้พูดด้วยความกลัว ตัวตนและสายเลือดของท่านสูงส่งขนาดไหน สัตว์วิญญาณเล็กน้อยอย่างพวกเราจะมีคุณสมบัติที่จะทำสิ่งนี้ได้งั้นเหรอ สหายของท่าน หากท่านต้องการมัน เราก็สามารถเป็นคนรับใช้ของท่านได้ แต่ทว่าตามกฎระเบียบของรัฐบาล เราไม่สามารถออกจากโลกนี้ได้อย่างง่ายดายดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว จึงไม่มีใครกล้าเข้ามาคุกคามท่าน หลานเซียนโหยพูดไม่ออกสักพัก พวกนี้ล้วนเป็นสัตว์วิญญาณอายุหมื่นปี อาจกล่าวได้ว่าเขาถูกกำหนดให้ไม่มีโชคชะตากับจิตวิญญาณงั้นเหรอ มันไม่เต็มใจเลยสักนิดจริงๆ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เขาก็จำปัญหาของเขาได้ทันที และพูดกับมังกรหนามว่า ครั้งหนึ่งข้าเคยเก็บเกี่ยวลิงปีศาจไหมทองในโลกเสมือนจริงของโลกโต้หลัว ซึ่งคล้ายกับร่างจิตวิญญาณ แต่เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าจะสลายไปเร็วๆนี้ พวกเจ้าล้วนเป็นสัตว์วิญญาณ ดูสิว่ามีวิธีใดที่จะช่วยมันได้หรือไม่ ขณะที่เขาพูด ดวงตาของหลานเซียนหยูก็เปล่งประกาย และมีเงาแสงปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆต่อหน้าเขา ลิงปีศาจไม้ทองตัวนี้ทำให้สูงขึ้นเพียงสามฟุตเท่านั้น ร่างกายมีความโปร่งใสและเป็นภาพลวงตา หลังจากติดตามหลานเซียนหยูออกจากโลกโต้หลัว ความสามารถของมันเคยช่วยหลานเซียนหยูต่อสู้แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันเริ่มอ่อนแอลงและอ่อนแอลง แม้ว่าหลานเซียนหยูจะยังคงดูดซับพลังชีวิตมหาศาลเช่นนี้ แต่ก็ไม่สามารถดูดซับได้แม้แต่ครั้งเดียว ราวกับว่ามันว่างเปล่าและไม่มีการเติมเต็ม เมื่อเห็นแสงและเงาดวงตานี้ทันใดนั้น มังกรหนามก็รู้สึกแปลกๆเล็กน้อย และปล่อยเสียงคำรามออกมาเล็กน้อย ในไม่ช้า สัตว์วิญญาณจำนวนมากก็แยกย้ายกันไป และสัตว์วิญญาณหลายตัวก็เข้ามา สัตว์วิญญาณที่เข้ามารวมถึงตัวที่ติดตามติงซูฮันและนกยินหยาง นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตสองสามตัวที่เห็นได้ชัดว่ามีรัศมีที่ทรงพลังเป็นพิเศษ ดวงตาของลิงปีศาจไหมทองตัวน้อย ตอนนี้มัวหมองไปแล้ว ราวกับว่าแม้แต่จิตวิญญาณของมันกำลังจะหายไป หลานเซียนหยูไม่ได้อัญเชิญมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะถ้าอัญเชิญออกมาดูเหมือนว่าลมหายใจของมันจะกระจายเร็วขึ้น เขาไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นแบบนี้ในตอนนี้ นี่มันดูแปลกไปนิดหน่อย ฝ่าบาท มันไม่มีรากฐานแห่งชีวิต แต่มีรากฐานแห่งจิตวิญญาณที่น่าสนใจ แต่ทว่า รากฐานแห่งจิตวิญญาณนี้ไม่สามารถคงอยู่ได้ เพราะมันไม่ได้เชื่อมโยงกับรากฐานแห่งชีวิต บางทีมันอาจอยู่กับฝ่าบาทและระดับชีวิตของฝ่าบาทก็คือสูง จนสามารถคงอยู่ได้จนถึงบัดนี้ ไม่เช่นนั้นในโลกแห่งความเป็นจริงก็ควรจะสลายมันไปนานแล้ว ความคิดของนกโกลาหลยินหยางก็เข้ามา หลานเซียนหยูขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า มีวิธีใดที่จะช่วยมันได้หรือไม่ เพราะเหตุใดข้าจึงนำมันออกมาจากโลกเสมือนจริงได้ ในขณะนี้เสียงคำรามที่ค่อนข้างตื่นเต้นก็ดังขึ้น ไม่มีใครมาแย่งของข้าได้นี่เป็นของข้า เสียงนี้ไม่ปรากฏในความคิด แต่เป็นเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่หลานเซียนหยูจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ร่างใหญ่ก็โฉบเข้ามาแล้วเปิดปากของมันออก และแรงดูดอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้น ดูดลิงปีศาจไหมทองที่ดวงตาเข้าไปในปากของมันแล้วหายไป หลานเซียนหยูพังงะและเงยหน้าขึ้นมองด้วยความโกรธ ชายร่างใหญ่ตรงหน้าเขาทำให้เขาตกใจมาก นี่คือลิงบาบูนตัวใหญ่ที่มีร่างกายแข็งแกร่งมาก เมื่อมันมาถึงตอนนี้ มันก็ผลักสัตว์วิญญาณที่อยู่รอบๆออกไป แม้ว่ามันจะก้มลง แต่ความสูงของมันก็ยังสูงกว่า ห้า เมตร เมื่อมันยืนตัวตรงเกรงว่าจะต้องใกล้เคียงกับ สิบ เมตร ทั่วร่างกายปกคลุมไปด้วยขนสีทองเข้ม หน้ายาวตาเล็กไม่หล่อจริงๆ แต่มันยิ่งใหญ่และสูงส่งมาก ไหล่ของมันน่าจะกว้าง สี่ เมตร แขนขาของมันเหมือนเสายักษ์ และกล้ามเนื้อที่นูนบนไหล่ของมัน ก็เหมือนกับเนินเขา เส้นกล้ามเนื้อทั่วร่างกายชัดเจนมาก เต็มไปด้วยความรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ หลานเซียนหยูเคยเห็นมันมาก่อนจริงๆ และร่างของมันก็เป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์วิญญาณที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างน้อยนั่น ก็เป็นวิธีที่ดูเหมือนบนพื้นผิว ในขณะที่สัตว์วิญญาณอื่นๆ พยายามที่จะให้นักเรียนปีที่หนึ่งเลือก ชายร่างใหญ่คนนี้ก็คลานไปในระยะไกล โดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ที่ถูกเรียกโดยมังกรหนาม น่าจะเป็นผู้ที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาสัตว์วิญญาณกลุ่มนี้ เรื่องเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับคนตรงหน้าของเขาด้วย เจ้าทำอะไร หลานเซียนหยูพูดด้วยความโกรธ ลิงบาบูนตัวใหญ่หัวเราะเบาๆและพูดว่า อย่าอารมณ์เสียเลยฝ่าบาท หากท่านต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าตัวน้อยนั่น นี่ก็เป็นวิธีเดียว หลานเซียนหยูพูดด้วยความสับสน ถ้าข้าช่วยมันไว้ มันจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ เจ้ากินมันงั้นเหรอ ลิงบาบูนตัวใหญ่หัวเราะเบาๆและพูดว่า ฝ่าบาท แม้ว่าข้าจะกินทุกอย่าง แต่ข้าก็ไม่กินร่างจิตวิญญาณแบบนี้ ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยท่านรักษามัน สถานการณ์ของลิงปีศาจไหมทองนี้ค่อนข้างพิเศษ มันมีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ แต่ไม่มีชีวิตต้นกำเนิด สถานการณ์ของมันไม่สามารถมีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้เลย มันเป็นลมหายใจที่ทรงพลังของท่าน ที่รักษาจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ แต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่มีรากฐานของชีวิต และมันไม่สามารถเพลิดเพลินกับอิทธิพลของสายเลือด และลมหายใจของท่านได้ เมื่อไม่มีการบำรุงเลี้ยงมัน มันก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาไป ถ้าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณนี้ อยากจะดำรงอยู่จริงๆ ก็เป็นไปได้ทางเดียวเท่านั้นคือ การหารูปแบบชีวิตประเภทเดียวกับมัน รูปแบบชีวิตนั้นให้รองรับได้ จิตวิญญาณของมัน สติสัมปชัญญะ เปรียบเสมือนการหาบ้านใหม่ให้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของมัน ในระดับหนึ่งและดำเนินต่อไป ด้วยรากฐานชีวิตของมันเอง แต่โดยทั่วไป ร่างกายที่มีชีวิตไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนี้ เพราะไม่มีใครอยากจะให้อยู่ในตัวของตัวเอง เพื่อเป็นจิตวิญญาณอีกอันหนึ่งปรากฏในทะเลจิตวิญญาณ เพื่อแข่งขันกับร่างกายของเรา ดังนั้น ภายใต้สถานการณ์ปกติจึงเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีชีวิตอยู่ได้ แต่เพื่อความปรารถนาของฝ่าบาทข้าก็ยินดีที่จะอุทิศตน ข้าได้รวมมันไว้ในทะเลจิตวิญญาณของข้าแล้วในอนาคต จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของมันจะค่อยๆ รวมเข้ากับทะเลจิตวิญญาณของข้า และกลายเป็นบุคลิกภาพที่สองของข้า เมื่อเวลาผ่านไปความคิดของมันจะรวมเข้ากับของข้าด้วย การบูรณาการอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวข้า จิตสำนึกทางจิตวิญญาณจึงรวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นจึงจะสามารถอยู่รอดได้ในระดับหนึ่ง ลิงบาบูนตัวใหญ่พูดอย่างถูกต้อง โดยมีนัยน์ตาเล็กๆแสดงความคับข้องใจ ปราณเซียนหยูขมวดคิ้วเล็กน้อยถ้าอย่างนั้นข้าก็ตำหนิเจ้าผิดไป แต่ทำไมข้ารู้สึกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น นกแห่งความโกลาหลหยินหยางเอียงหัว ยิ้มแล้วพูดเป็นภาษามนุษย์ว่า แน่นอนว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น เจ้าคนนี้ก็พูดเกินจริง จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของลิงปีศาจไหมทองไม่ได้ถูกทิ้งไว้เป็นเวลานาน ลิงบาบูนตัวนี้ฝึกฝนมาเป็นเวลา เก้าหมื่น ปี และภูมิปัญญาของมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าปัญญาของมนุษย์ จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของมันแข็งแกร่งกว่าลิงปีศาจไหมทองหลายเท่า หลังจากที่รวมเข้าด้วยกันแล้ว จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของลิงปีศาจไหมทอง แทบจะไม่มีผลกระทบต่อมันเลย แต่มันก็รอดมาได้ในระดับหนึ่ง แต่ปัญหาคือลิงปีศาจไหมทองได้ทำสัญญากับฝ่าบาทมาก่อนและสัญญานี้ก็โอนย้ายไปโดยธรรมชาติด้วยการหลอมรวม จะมีคุณสมบัติที่จะเป็นจิตวิญญาณของท่านได้อย่างไร ตอนนี้มันสามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับสัตว์วิญญาณที่ถูกท่านอัญเชิญได้ มันไร้ยางอายและน่าเกลียดจริงๆ ลิงบาบูนตัวใหญ่ยิ้มและพูดอย่างไม่ละอายว่า นั่นเป็นเพราะเจ้าโง่ และข้าเป็นคนแรกที่คิดถึงเจ้าไม่อย่างนั้น คนไหนที่จะไม่ต่อสู้เพื่อมัน แต่ทว่าสายเลือดของข้าคล้ายกับลิงปีศาจไหมทองดังนั้นข้าสามารถรักษาจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของมันได้ในระดับสูงสุด ถ้าเป็นเจ้า จิตสำนึกทางจิตวิญญาณจะไม่ได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดี และสัญญาจะไม่สมบูรณ์ตามธรรมชาติ และเจ้าก็ไม่สามารถเป็นสัตว์อัญเชิญของฝ่าบาทได้ ข้าแต่ฝ่าบาทต่อจากนี้ไป ข้าจะเป็นของฝ่าบาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ